คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีมีความรุนแรงทางด้านมะเขือเทศ และการกินมาม่าซักผ้าตะกร้าเป็นบ้าขี่ม้ายาย่าทั้งนี้ใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ปิดไปนะคะจุ๊บฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเฟี้ยวฟ้า
โอเค ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ มาอยู่กับผมครับ Bananaboat กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ part ที่ ไม่ใช่ part ดิอันนี้วันนี้จะมาสอนสร้างนะครับโอ้โหจะไปหลอนเซิร์ฟเวอร์เฉยเฉยเลย นะลิ้นพันกันอีกละ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่อ้าวลืมเปิดจอยแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณเช้าๆนะครับ9โมงครับยังอากาศยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ30 32อย่างนี้องศานะครับ พอคุยบ่าย2นะ38ต่อได้ไหม <laughs> เหลือสัก35อะไรอย่างนี้ได้ไหมต่อได้ไหม <laughs> วันนี้นะครับก็จะมาอยู่ช่วงสอนสร้างนะครับ ซึ่งผมมี2เขาเรียกว่าอะไรสองอันแล้วกันเรียก2อัน เออกูใช้สรรพนามไม่ถูก ใช้ไม่ใช่สรรพนามเขาเรียกว่า อันนั่นแหละเขาเรียกว่าไอ้คำต่อท้ายอ่ะกูคนไทยปะเนี่ย คนไทยปะเนี่ย คือตอนนี้นะครับเราก็เตรียมที่จะทำฟาร์ม NPC ในเซิร์ฟเวอร์แล้วใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำเลย ทำเป็นฟาร์ม NPC ด้วย แล้วก็เป็นฟาร์ม iron golem ด้วยนะ ซึ่ง การสอนทำครั้งนี้ก็อันนี้คือมาให้ดูต้นแบบนะ คือเครื่องมันจะ lag นิดนึงนะ ไม่ต้องถามว่า NPC มันหลุดออกมาได้ไง ผมก็ไม่รู้ ข้อเสียของฟาร์มนี้นะครับ มันอาจจะมี witch หรือแม่มดอะเกิดได้ เพราะว่าแม่มดอะมันจะ spawn ใน หมู่บ้าน NPC มั้ง มันจะเกิดจากตอนฝนตกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนฝนตกแล้วมีฟ้าผ่าส้นตีนอะไรสักอย่างอ่ะ ผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดยังไง นะครับ แล้วมันก็เคยเจอครั้งหนึ่งผมเคยเจอ witch เกิดตัวหนึ่งปั๊บที่เหลือแม่งลามเป็นไฟลามทุ่งเลยครับ โอ้โหแบบ what the fuck ผมก็ต้องฆ่า witch แล้วก็รอมัน spawn ใหม่นะครับ ถามว่า iron golem เกิดไหม iron golem เกิดครับ เกิด แต่ขอไปหวด NPC นั่นกัน ไอ NPC บ้า ออกมาทำไม ออกมาทำไมนะครับ iron golem นี่จะมีเลือดอยู่ 50 นะ 50 หัวใจเลย ถือว่าเยอะมาก ผมไม่แน่ใจว่าเยอะที่สุดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าสำหรับผมเยอะมากเลยนะ iron golem นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรอ iron golem เกิดนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งถามว่า iron golem เกิดไหม iron golem เกิดครับแล้วมันก็เกิดนานแล้วแหละ นะ แล้วกูเหยียบทำไมกล่องเนี่ย นะครับนี่ก็ได้ประมาณนี้คือผม เนี่ยคือการ ทำที่สุดๆแล้วเนี่ยคือสมมติ iron golem เกิดใช่ไหมมันก็จะเดินโง่โง่เดินโง่โง่อยู่แถวนี้ส่วนใหญ่ iron golem จะเกิดเนี่ยรอบๆรอบๆนี้จะไม่เกิดตรงกลางครับเพราะว่า iron golem เนี่ยจะสูงทั้งหมด3บล็อกพอ iron golem เกิด3บล็อกมันไม่สามารถ spawn ตรงกลางได้ถูกไหมเพราะว่าผมเอา glowstone ไปแปะไว้ข้างบนซึ่ง NPC จะสูง2บล็อกพอดีเท่ากับประตูนะ เห็นไหมมันก็จะเกิดไม่ได้มันก็จะมา spawn เกิดรอบๆรอบๆนี้เลย รอบๆรอบๆตรงเนี้ยแล้ว iron golem นะครับมันมีหน้าที่ดูแลหมู่บ้านถูกไหมมันก็จะเดินโง่ๆอยู่แถวเนี้ยแล้วมันก็เดินตกไปที่มันเดินตกได้เพราะว่ามี trapdoor นะครับ trapdoor เนี่ยเปรียบเสมือนบล็อกบล็อกหนึ่งแต่ว่ามันสามารถเปิดปิดได้นี่คือความพิเศษของ trapdoor นะครับอันนี้ผมไม่ได้กดเลยนะอันนี้คือการปล่อยน้ำแบบ ให้น้ำมันพัดพาผมไปเองอะอันนี้สมมติ iron golem มาติดอยู่ตรงนี้ถูกไหม มันก็จะโดดแล้วมันก็จะเดินไปมันก็เดินไปแล้วปั๊บถึงตรงนี้ปั๊บแล้วก็ iron golem สูง3บล็อกมันก็จะโดน ตรงนี้จึกซื่อ ตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ผมก็ใส่ hopper อะไรไว้เรียบร้อย อันนี้คือฟาร์มสำหรับโทรศัพท์แบบจริงๆนะสำหรับผมคิดว่ามันคือฟาร์มของโทรศัพท์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราทำฟาร์มเหมือนคอมใช่ไหม ถามว่ามันทำได้ไหมได้มันทำได้มันทำได้แต่ว่าข้อเสียของฟาร์มแบบคอมคือมันไม่เหมาะที่จะอยู่ในโทรศัพท์เนื่องจากโทรศัพท์เนี่ยมี ผมพูดเร็วไปไหม <laughs> พูดเร็วไปไหมนี่กูแรปแล้วป่ะนะอุ้ยอุ้ยชิบหายละ ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละ ชิบหายแล้วไงชิบหายละ iron golem กูจะเกิดไหมเนี่ย ชิบหายละ เนี่ย NPC มันก็จะเดินดอกแจ๊กจอกแจ๊กไปตรงนี้ถามว่าตรงนี้ใส่หินไว้ทำไม ถ้าเราไม่ใส่ใส่บล็อกอะไรก็ได้ไว้ทำไมคือถ้าเราไม่ใส่นะครับมันจะ เดินแบบไม่รู้เรื่องเลย NPC อ่ะ ป้ากูให้ก็ได้เนี่ย NPC แม่งก็จะรั่วออกมาประมาณนี้นิดนึงนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะตัวไหนก็พลาดก็โง่ครับโง่ตายไปส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดนะครับแต่มันก็มีพลาดบ้าง ก็ช่างมันครับปล่อยให้มันตายไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ spawn เกิดมาอยู่แล้วอันนี้มันผมขอโทษแล้วกัน ขอโทษเจ้าโลกแม่งหลุดมาเองขอโทษผมดันทุบ นี่ไง iron golem เกิดละแม่งก็ยืนโง่ๆอยู่ตรงนี้ แล้วมึงยืนตันน้ำทำไมเนี่ย โอเคปล่อยมัน นะครับเดี๋ยวมันก็จะไหลไปเอง มันไปยืนตันน้ำอ่ะ แล้วเราก็เดินสวนยากไงเป็นไง แล้วมันไปยืนตันน้ำทำส้นตีนอะไรวันนี้ นี่ครับคือ ข้อเสียของฟาร์มนี้ตอนแรกผมจะคิดแบบทำ3กว้าง3เลยนะแต่ว่าคิดใหม่คือแบบ กว้าง2ก็พอแล้วมั้งมัน เดี๋ยวผมก็จะไปคิดถามว่าฟาร์มนี้มันใช้ได้ไหมได้ครับมันใช้ได้แต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมี bug อะไรนิดๆหน่อยที่ iron golem ไม่เดิน แต่ว่าถามว่าน้ำมันจะพัดพาแน่นอนครับมันจะพัดพาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถามว่า iron golem จะเกิดเยอะไหมอันนี้คือปล่อยให้มันไปนะ ติด NPC แล้วกูว่าละ NPC หน้าโง่เอ้ย หลบดิ น่าเบื่อมาก NPC ตายไปซะ นั่นไงกูติดแทนเลย กูติดแทนเลย กูติดแทนแล้วนะ ขอฆ่า iron golem แล้วกันนะ คือติด เลยกู ไอ้ NPC ก็ ไปกูไม่ต้องการเลยออกไป โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอ iron golem เกิดอีกตัวหนึ่ง นะ มันช่างน่าเบื่อมาก มันช่างน่าเบื่อมาก ถามว่าเหล็กได้เยอะไหมผมถือว่าได้เยอะนะได้เยอะมากเลยเพราะว่า มันตั้งเหล็กมันตั้งเท่าไหร่อ่ะ5 ถึง 6ก้อนแล้วแต่การ drop นะครับ มันก็เยอะเยอะถือว่าเยอะสำหรับผมถือว่าเยอะแล้วเนี่ย5 ถึง 6ก้อนเนี่ยเพราะว่า ถามว่า iron golem นี่จะเกิดตอนไหนก็รอมันไปเรื่อยๆครับอันนี้มันจะ spawn เมื่อมี NPC ครบ15ตัว ครบ15ตัวใน1หมู่บ้านนั่นเองมันก็จะ spawn เกิดขึ้นมาปุ๊บ1ตัวนะมันก็เดินลงตกจ้ำ นะครับแล้วคิดว่าในนี้มี NPC เท่าไหร่ นะ ใส่ประตูไว้ ก็ให้มัน เคลียร์กันเองนะครับ โอเค ถามว่าในนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็น9บล็อกอะไรไหมถามว่ามันทำใหญ่กว่านี้ได้ทำใหญ่กว่านี้แต่เครื่องคุณก็จะแหลกกว่านี้แน่นอนอันนี้ผมทำ3x3โอเค เดี๋ยวจะพูดพร่ำทำเพลงมาก คือมันจะนานไงเข้าใจไหมคลิปมันจะนานผมก็จะไปสอนทำเลยโอเคเดี๋ยวไปสอนทำเลย จะทำให้เร็วที่สุดนะอันนี้ก็รีบๆดูเอานะรีบๆดูเอาคือผมอาจจะรีบนิดนึง นะ โอเคอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมี ประตูเราต้องเตรียมของก่อนเตรียมประตูเตรียมบล็อก obsidian แล้วก็เตรียมกำแพง แล้วก็เตรียม torch แล้วก็เตรียม glowstone glowstone นี่หาได้ใน Nether ถูกไหมล่ะครับ ใช้ glowstone ใช่ใช้ glowstone โอเคสมมุติผมจะทำตรงนี้เลยนะตรงแรกเลย ลืม spawn NPC ยิง NPC อย่าเพิ่ง spawn ก็ได้ แต่ spawn ไว้ก็ดีโอเคผมจะทุบตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับวิธีวางประตูก็คือวางออกมา3บล็อก หันหน้าเข้าอย่างนี้ ถ้าอยากให้มันแคบก็หันหน้าเข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้3แล้วก็วางออกไปอย่างนี้อีก3 1 2ติดอีกแก3นะครับแล้วก็วางอย่างนี้1ครับ2แต่ก็3ถามว่าทำไมผมใช้ไม่เยอะคือ ถ้ามึงใช้เยอะกว่านี้รับรองเลยนะครับรับรองไม่แหลกก็ค้างคำเดียวจากใจไม่แหลกก็ค้างนะครับ โอเคออกมา3แล้วถูกไหม ต่อ เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วตรงกลางก็จะมี1อันนี้ลืมแปะอีก1ลืมแปะด้านละ1ออกมาแค่2เอง คือตรงกลางตอนนั้นผมไม่ได้ใส่ไปไงอันนี้ไม่เป็นไรเราก็ใส่ไปนะครับ ผมจะสอนทำแบบรวดเร็วเลยนะ โอเคใส่ประตูเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะทำประตูแบบใบพัดยังไงถามว่าใบพัดยังไง1 2 3 4เอ้ย3ดิออกมาแค่3 4อะไรบ้างหรือเปล่า1 2 3โอเคนะครับผมตอนนี้ผมใช้จอยอยู่นะมันก็จะค่อนข้างจะรวดเร็วนิดนึงนะครับใครใช้โทรศัพท์ก็ ใช้โทรศัพท์ไง โอเคนะครับพอเราทำด้านนี้เสร็จแล้วใช่ไหมมันจะเป็นใบพัดอะ ทำด้านนี้แล้วเราก็มาทำด้านนี้ต่อนะครับ ด้านนี้ก็1 2 3แล้วก็1 2 3 1 2 3อย่างนี้นะครับแล้วก็มาด้านนี้ต่อ นะ ทำจากด้านบนมาก่อน1 2 3 1 2 3เอา2ดิ2นี่1 2 3อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาอย่างนี้1 2 3 1 2 3 1 2 3ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับสงกรานต์ก็ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับถ้าออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้ นี่ครับมันจะได้ประมาณแบบนี้นะนี่มันจะเป็นรูปใบพัดอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็นี่เลยจัดการ วาง นี่เลยเสา นะครับให้รอบเลย เสามันจะวางตรงนี้ไม่ได้นะก็ต้องวางตรงนี้ นะครับ ตรงนี้วางผิดนะ เพราะว่ามันต้องมีที่ให้ NPC เดินด้วยแล้วก็อีกอย่างคือมันวางไม่ได้จบแค่นั้นแหละ อย่าคิดมากครับวางไม่ได้ก็ไม่ต้องวางครับ นะ ตรงนี้ จัดมายาวๆ ผมทำมาในเกิดอันนี้ไง โอเคเสร็จแล้วนะครับวาง glowstone glowstone ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ใครที่ใช้ <laughs> ใครที่ทำไอ้นี่ servo นี่ก็ วางเอานะ วางเอาส่วนใหญ่ผมก็จะขึ้นไปตรงกลางนะ ทำได้ก็ขึ้นไปตรงกลางตรงนี้ถูกไหมเสร็จแล้วก็นั่ง นั่งนั่งเสร็จแล้วก็วางไปเนี่ย วางไปเลย วางให้สุด นี่วางครบด้านมันจะครบพอดี มันจะสุดพอดี สุดขอบพอดีนะ แล้วก็วางไปที่4เราวางไปในนี้ก็ได้ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือนับเลขโชว์เลยเป็นไงล่ะ ไม่ได้หรอก นะครับก็1 2 3 4เสร็จแล้วก็วางให้รอบ เดี๋ยวผมอาจจะตัดตอนนี้ทิ้งไปนะ ตัดทิ้งแม่งคือวาง ก็วาง หรืออาจจะไม่ตัด คือคลิปมันจะยาวไม่ใช่หรอครับ นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมไม่อยาก อัดนานนะ ก็จะรีบทำให้เสร็จ นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บถ้าไม่เสร็จ episode นี้ผมก็จะมาต่อ episode หน้านะครับ ก็แบ่งเป็น2 part แล้วกัน <laughs> แบ่งเป็น2 part ชึก ตอนนี้ในหมวดเซิร์ฟเวอร์ผมมี NPC อยู่ประมาณ2ตัวถูกไหม2ตัวนี้ก็พยายามนะพยายามดูแลรักษามันเยี่ยงชีพเลยนะครับ เพราะว่า คือกว่ากูจะรักษามึงได้ เปลืองมา <laughs> เปลืองมาก นะครับ แม่งใช้งบประมาณเปลืองมาก เปลืองที่หายเลย นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเหลืออีกด้านเดียวนะครับ ก็วางไป ผมอาจจะไม่ตัดว่ะ น่าจะเปลี่ยน2 part แทนแล้วกัน เอาสัก2 part เนาะ โอเค คลิปนี้ขอวางของแล้วก็ จัดการวาง NPC อะไรอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าก็มาสอนต่อนะครับ สอนสร้าง เราไม่หนีไปไหนครับ เราไม่หนีไปไหน โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม ขอวางจุดศูนย์กลางแป๊บ จุดศูนย์กลางอยู่ไหนวะ ตรงนี้ปะ เรียบร้อย จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามมันจะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นประมาณนี้นะ มันจะได้ประมาณนี้แหละ โอเคเราทุบบล็อก1บล็อกนะทุบบล็อกแค่1บล็อก จากนั้นเราก็ทำการ spawn NPC นะครับ1ตัว2ตัวไปเสร็จแล้วแม่งก็จะเปิดประตูเล่น แล้วเราก็รอไปนะครับรอมัน spawn รอมัน นั่นนี่นี่นั่นกันไปนะครับ ถามว่าท็อตตรงนี้เราควรปักไหม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมอยากปักเพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็ มันจะได้ดูดีแก่ ฟาร์ม NPC ผม นะครับ โอเคแล้วมันก็จะขึ้นหัวใจนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นหัวใจ ฟิงฟิงข้างบน นะเห็นไหมหัวใจวิบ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  เราอย่าไปดูมันเดี๋ยวมันไม่มีลูกให้เรา นะเห็นไหมหัวใจหัวใจวิบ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 สวยงามครับ โอเคนะครับแล้วก็ปักไปปักไปนะครับปักไป ปักผิดเลยครับ ปักไปนี่กูปักผิดเลย โอเคนะเดี๋ยวเราปักใหม่ปึ๊ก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 อันนี้ผมใช้จอยนะ ใช้จอยบอกหลายรอบแล้วกูใช้จอยเนี่ย แล้วก็มีมาทงมาถามอีกจอยอะไรก็ไปหาค้นคลิปในคลิปดูเอาแล้วกันนะคลิปเก่าๆผม ก็มีรีวิวจอยตัวนี้อยู่นะครับ นะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มันจะต่อ episode หน้านะ episode ผมจะเขียนไว้วงเล็บ1/2โอเคอะไรประมาณเนี้ย2/2อะไรเงี้ย นะเดี๋ยวไปดูเอาโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใครที่ใช่อย่าลืมกดแชร์ส่วนใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไปใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ see you again อย่าลืมกินผัดไทย
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long